หืม ส้นตีนนะครับ
อย่ากวนตีนกดอีกนะเฮ้ย
อยากหล่อใช่ไหมมึงหล่อไปเลย
เอาบุกให้ปล่อยครับอ้าวใครไปแล้วครับใครไปแล้วครับเจอเร็วด้วยวะ
เจอ ตัวประกัน
เจอเร็วมาก
เจอละ
โอ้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 
การต้อง โอ้
ไม่ ตัวใครตัวมันนะครับงานนี้ตัวใครตัวมัน
มันเป็นของกู
ต่อไปด้วยความรวดเร็ว
อ้าวนี่กูเล่นทีโดมาสองเลยเหรอ
มึงเล่นควบเลยอ่ะโอ้โห
พอดีมันชินกับเล่น
ต้องลงทางลัดเงียบ
ดี เอื้อ โอ้ <laughs> เดี๋ยวมึงมามึงตามมึงโดดตามกูมาหรืออะไร
กูมาก่อนมึงตะกี้เอ๊ะ อะไรครับเป็นอะไรกันหรือเปล่าครับ สวัสดีครับอุ้ย
บอก
อ้าวตะกี้มันยังไม่
เฮ้ยเฮ้ยสาวสวย
เฮ้ยเอามั้งเอา อย่าขัดขืนครับถ้าเราจะไม่ให้คุณขัดขืนครับดังนั้นครับผม
ได้อามมึงทำอะไร
อ้าว เอ้ยเราไปหาคุณน้ำดีกว่า
อย่า
เงียบ
อามจะบอกว่ามึงจะแกล้งด้วยวิธีเนี้ย ตีมาสตาเว็บ
มาครับมารวมกันครับสามัคคีชุมนุม เฮ้ยแม่งเปลี่ยนมันมาแล้วมัน นี่
เก๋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 ผม
โอ้ยตำรวจว่อนเลยข้างล่างเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อ อ๋อ
จ๋า
อ๋อ
อุ้ย
หนังบอลสีให้ดู
โอ้โห Sprinter กิ้งเลยกิ้งเลยไอ้เวนนี่
ไว้
เอ้ยนะครับอุ้ยแล้วโอ้ เอฟเฟกต์กระจาย เนี่ยรอบมันมาเยอะยิงแม่งเลย
เอามึงบังกูวะเอา
ช่วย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 
แทนมึงเอาเวลาแย่งกูมึงเอาไปยิงตัวเองก่อน ผม
เอา
ไม่ทันของกู ตัวเดียวตัวเดียว
นี่มันยังมีอีกตัวหนึ่งอยู่โอ้โหอะ
อ่ะ หืม หืม
อืม อืม
แล้วโดนมันโหลดไหม
Fuck you Fuck you Get the fuck out Get the fuck out bitch อีกนานว่ากูจะได้เล่นเนี่ย ไอ้สุนตีนเข้ามาชอบมากลางคันเสียลมอ่ะนะครับผมมามันกันต่อนะครับ อ้าว ชิบหายตายกันหมดเลยโอ้ยเชี่ยกูช่วยเพื่อนกูดีกว่าส่วนไอ้เชี่ยนี่ก็ปล่อยแม่งนะครับผมนะ โอเคครับไปแล้วครับสปินนะครับ
อากระสุนอย่างแรงตอนนี้
<laughs> อะไรครับคุณนะ <laughs> คุณอ้าว
เอาครับมันเป็น คำสาปชนิด
โอ้ยังอยู่นอกแสวอะเหือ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 
มันเอาอีกแล้ว
ได้
อะเหืออะเหือโอโดโอโดโอเยส
ไง
เฮ้ย
ดับอนาถเอาหายเลยศพ
ไม่อยากนึกภาพเลย
อ้าว
หาย
แม่โอ้ก็ตื่น
ยิง <laughs> มึงยิงเขามันเฉยเขาเฉยเลย
ยิงที่ศพหาย
ชาลีไอตัวนี้ตายแต๋ว
ฮะ
อย่าแล้วไม่ต้องเซลอย่า
ไปเปล่าเนี่ย แต๋วไปเปล่าเนี่ยไอตัวเนี้ย
ไหนไหนไหนมึงหมาย
ตายแบบแอปเบลมากเลยตัวไอตัวเนี้ย
ไหน มึงหมายถึงอะไรกูมีแต่พื้นว่างเปล่า
เนี่ย
มาแล้ว
มึงหมายถึงอะไรโอ๊ก เนี่ยกูไม่เห็นมีอะไรเลย
กูเห็นเฮี้ยนี่ตายอยู่เนี่ย
มึงยิงพื้นเมื่อกี้ไม่เห็นมีอะไรเลย
อ้าวกูยิงคนอยู่เนี่ย
ฮะ แต่กูไม่เห็นน่ะ
กูยิงคนเนี่ย
เฮ้ย นี่มึงตบพื้นดินเล่นอยู่นะโอ๊กรู้ตัวเปล่า
เฮ้ยกูเห็นคนตายอยู่ตรงนี้จริงๆอะตายแอปเบลมากเลยอะ
ผีหลอก
ขนาดไปส่งมึงยังหลอกกูเนาะ
พระเอกมาแล้ว
ไหนพระเอก
เจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
มาสู่ถึง
ต้องการถังน้ำมันค่ะโอ้ วู้ วู้ไฟไหม้ไฟลุก
อ้าวเป็นไร
ช่วยกูด้วย คนไฟลุกแบบ เอวสวัสดีเอว
มึงเป็นอะไรในนั้นฮะ
ไอ้เหี้ยสุกสุกสุก ไอ้เหี้ยต้องออกกู เล่นมากครับเดี๋ยวก็ตายหรอก
เดี๋ยวอาจจะอะไรอ่ะ
ไอ้พ่อมึงยัง
สัตว์ ไอ้สัตว์
อะไรครับอะไรครับโดดลงมาโดดลงมาโดดลงมา
เอ๊ะได้ไหนไหนสิ ไอ้ยี่
ไอ้สัตว์ปืนกำลังยิงกัน
ขอฟิวชั่น
แม่งมึงยังมาเล่นกันอีก
ยุบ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 นี่โอ้โหมาอย่างที่
เอ้าโมแต่เล่นไม่ดูด้านซ้ายเลย ยิงเป็นจังหวะเลยสัตว์
จากอีกอย พอแยกแยะ
เอ้า
โอ้ยชิบหาย
เอ้า
เฮลเฮล เฮล ขอบคุณมากครับ อ้าว
ไป เดี๋ยวด้านข้าง
ไปด้วยไปด้วย
ด้านข้าง
การโดนเป็นสิ่งวิญญาณ
เฮล
ไป
somebody help
เอาเฮ้ยกูฮิ
medic medic
วผ่านกำแพงได้ด้วยเหรอ
โอ้
กูขโมยเงินอย่างเดียวกูไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
เอาเฮ้ย เดี๋ยวกูต้องการเลือดกูต้องการเลือด
เจี๊ย
มันหลบแล้วก็หลบ <laughs> เดี๋ยวไอ้นี่ทำไมตายขาชี้โด เฮ้ยเอาไอ้ตัวช็อตไอ้ตัวช็อต
โอ้ยระวังระวังระวังเพื่อนเพื่อนเพื่อน โหคุณอาไปแล้วครับคุณอาไปแล้วครับเยอะเยอะครับเยอะ
กูรู้มึงอึด แต่
มึงเอาอะไรไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วมึงเล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ขอโทษรีบไปหน่อย
มันเล่นทั้งคู่เลยเว้ย
ขอโทษรีบไปหน่อย ขอโทษนะครับ ได้ไหมครับ พ่อมึงตาย
เชี่ยอะไรกันนะวะ เย้เฮอ้าว จะหนีไปไหนครับคุณโรครับจะหนีไปไหนครับ
ไม่ได้มีส่วนร่วมกับเขาเลย